My father took me to the sacred place when I was young girl. I grasped his hand hard and asked, who is controlling this world right now? And where is heaven?
สวัสดีนี่คือเดมอนครับตอนนี้เกมที่คุณกำลังรับชมอยู่ก็คือเออ Bully เออ Bully กับไอ้จิมมี่คนเดิมนะฮะโคตรคิดถึงแม่งเลยฮะก็คือตอนนี้ผมไม่ค่อยได้จับเกมนี้มานานแล้วใช่ไหมก็ดูตังค์ผมฮะตังค์ผมนี่แบบโอ้โหมหาศาลมหาศาลใช่ไหมอะไรอะไรมีเรื่องมีปัญหาอะไรมึงรู้ไหมที่กูใหญ่มาจากไหนมึงมึงดูยศมึงดูยศตรงแขนกูด้วยมึงอ่ะอ่ะอ่ะมึงหาเรื่องกูเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรมึงก็หัวทองนั่นน่ะอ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 ่ะดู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 โธ่เออกระชากเกงในแม่งเลยเข้าวิน <laughs> เอาละก็ตอนนี้ก็เป็นคาบเรียนนะฮะก็สำนักเรียนมันก็จะคอยไล่จับเด็กเรียนที่มันจะมาโดดเรียนฮะแต่ ว่าผมเรียนจบไปแล้วก็ไม่มีอะไรหรอก
What's new? There's gotta be something around here.
เออแล้วบ่อยอย่างนะก็เวลาที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ก็ประมาณตีหนึ่งครึ่งนะก็ไม่รู้จะจะลุกขึ้นมาเล่นทำไมฮะก็มันว่างดีอะเห็นมันว่างก็ <laughs> เล่นไปเถอะใช่ไหม
Hi.
มาให้เหรอรู้เปล่าคนที่ทักกูมันต้องเจออะไรมึงอะไรเนี่ยโอ้โหฮะ
How many kids can you stuff in garbage cans really fast?
อะไรเนี่ย
Not very many, I bet.
นี่นี่แกล้งแกล้งแกล้งเอาอะไรไอหัวแดงมันนี่นี่นี่แกล้ง
I'm emotionally scarred now.
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยไอแว่นมึงมาเล่นอะไรแถวนี้วะเนี่ยโอ้โหวอลคาโน่มันใช่วอลคาโน่หรือเปล่าวะโหมันน่าเล่นเหลือเกินใช่ไหมอุ้ยไอเหี้ยกล้วยโอ้โหเฮ้ยดูวอลคาโน่วอลคาโน่โอ้ยไอเหี้ยเคไอเหี้ยอ้วนมึงมึงเล่นเล่นใช่ไหมไอ้กล้วยเอ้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 ยโจ้มึงมาวิ่งไล่กูทำไมกูไล่จับโจรนะกูเอาเอาเอาเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยกันนะซาดเหนื่อยกันเหนื่อยเดี๋ยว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 มึงเจอเดี๋ยวมึงเจอเอา winter ดีกว่านี่นี่ต้องฤดูนี้ฤดูนี้เป็นอะไรที่สุดยอดมากเหมาะสำหรับการหนีตำรวจต้องนี่ฮะต้องขับรถขับรถไปด้วยถึงจะดี แล้ว Bully part นี้จะเกรียนให้ถึงที่สุดนะ เกรียนตอนช่วงค่ำช่วงดึกช่วง ดึกมากๆอย่างเงี้ย ใช่ไหม ชนตำรวจมั้ง <laughs> สุดยอดมากเลยฮะ ไอ้อะไรอะไรมาเบียด โอ้โหแม่ง รถแม่งแข็งมาก ชนไม่ โอ้ย โอ้โห ชนเสาทีเด้งเลยฮะ แหมเกมนี้น่าจะมีเรือนะ ถ้ามีเรือนะ โอ้โห แบบขับล่องน้ำล่องทะเลล่องมหาสมุทร อะไรไม่รู้ แล้วมึงมาไล่จับกูทำไมกูทำอะไรให้มึงเนี่ย ฮะ กูแค่ขับรถปะทะมึงนี่มึง หากูผิดเลยเหรอเนี่ย ดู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 มันยังไม่ไล่ตามกูอีก เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรเนี่ย ดูดูดู เป็นอะไรที่สุดยอดมาก สำหรับโอ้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 ชนชนชน เดี๋ยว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 เจอปะทะเดี๋ยวเจอปะทะอ่ะอ่ะหายไปไหนหายไปไหน โธ่ พวกนี้แม่งเกรียนเฮ้ย มึงมาไล่กูทำไมไอ้หมวก โอ้โหไม่จับกูปั้มอะจับกูปั้มเออกูดิ้นหลุดได้โธ่ เป็นปลาไหลปลาไหลหลบ หลบก่อนอะไรเนี่ย โอ้โหแล้วกูมาขับ เฮ้ยจักรยานจักรยานน่าขี่ลองขี่กันดิ เจ็ดโดแรงชิบหายโอ้โหแรงแรงนี่นี่ประชดนะเนี่ย <laughs> แรงตรงไหนวะเนี่ยกู เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะโบกแท็กซี่ไป แท็กซี่ปรับนั่นแท็กซี่มา เป็นแท็กซี่ที่ไม่ต้องมีโชเฟอร์คนขับอะไรทั้งสิ้นผมขับเองฮะไปเรียนใบขับขี่มาจิมมี่เขาฝึก skill มาเยอะ ใช่ไหม เอ้ยจะ จิมมี่จะมาสอนอะไรดีให้ท่านผู้ชมดูกันไอ้ตำรวจนี่มันเกะกะเหลือเกิน เดี๋ยวดูว่า skill การขับรถของจิมมี่เป็นไงฮะก็ลองดูว่าอะไรแท็กซี่อ่ะโอ้ยโอ้ยชนชน นี่นี่ skill กันโอ้โหตำรวจตำรวจปั่นจักรยานนะ อย่าไปสนใจฮะขับอย่างเดียวฮะขับอย่างเดียว การขับรถหนีตำรวจเป็นอะไรที่จำแมวจำจ้าบมากฮะ ถ้าใจให้ดีฮะขี่ลงน้ำฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูฮะ โอ้โหตรงนี้เอ้ยโอ้โหแม่งขับไต่กำแพงโอ้โหแม่งยิ่งกว่า Fast หก โอ้โห Fast นี่มัน Fast ภาคอะไรวะ Fast ภาคร้อยโอ้โห เดี๋ยวตรงนี้ช่วงเฮิร์ตช่วงโอ้โหแปลกเลย <laughs> โอ้โหต้นไม้ต้นไม้หลบกันหลบกัน ไว้จะมาโชว์ฮะ โชว์กันขับรถหนีตำรวจแบบเทพๆเมฟๆขิงๆตำรวจมึงขับมา เฮ้ยคดีหายเร็วจังวะ เริ่มเครียดกับพวกนั้นอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ เอาเอาเอาแล้วกูติดอะไรอ๋อ นี่มันต้อง นี่เว้ย แถวไหนเอานี่ sledgehammer โอ้โหบอลลุ่มทึม ได้เลยอย่างนี้ต้องต้อง sledgehammer เท่านั้น แล้วผมจะมาฟาดไอ้เกียร์นะ ไอ้พวกเกียร์ทั้งหลายทั้งแหล่ แล้วลองทดสอบว่า sledgehammer นี่มันแรงแค่ไหนฮะ จะทดสอบกับ อีเสื้อยีนเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย นั่นนั่นไอ้ มึงเป็นใคร กระทืบ อะไรเนี่ยกูคนฟาดอยู่นี่มึงไปทำอะไรไม่คนฟาดเอาเอาเอามึงตีเพื่อนมึงตีเพื่อนกูเหรอมึงตีเพื่อนกูใช่ไหมมึงตี มึงทำอะไรเพื่อนกู เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พวกนี้ต้องเจอ นี่ต้องเจอโว volcano ฉบับพกพา
Anyone want a piece of this?
ลุงลุงลุงมึงทำอะไรอ่ะลุง <laughs> ลุงแม่งเป็นหวัดเป็น ลุงมึงเป็นอะไรอ่ะโอ้โหตำรวจไล่ตามกูอะไรเนี่ยกูแค่จะแก้หวัดให้ลุงเฉยๆโอ้โหดูดูดูแม่งจับกูอย่างนี้แม่งต้องโดน เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ กูยอมไม่ได้มึงมาอะไรของมึงเนี่ยมึงไปดิ อะไรเนี่ย เอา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 หาเรื่องหาเรื่องเป็นอะไรของมึงเนี่ย ฮะ อันนั้นนั่นนะหาหาเรื่องเหรอ ฮะ หาเรื่องกูเหรอ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดูมันดูมัน อะไรเนี่ยด่าด่าด่า โอ้โหดูดูดู เอาเอามาขอโทษกูไม่ได้ขอโทษอย่างนี้มึงไม่ได้ เดี๋ยวมึงต้องเจอเจออ่าอ่าน่ามึงเข้าโธ่ถ้ากูเข้าไปได้นะนี่กูเข้าไปกระทืบมึงถึงที่เลยนะ แล้วตำรวจมึงมาปั้มประชาชนอะไรกันตรงนี้วะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเจอข้อหาพรากผู้เยาว์หรอกอีเวนเฮ้ยบัสสต็อปเออโบก โบกเรียนเอ้ยไม่ใช่โบกรถเข้าโรงเรียนกัน เออ ก็โบกรถกลับโรงเรียนนะโอ้โห เฮ้กลับโรงเรียนดีเหลือเกิน ดูซะก่อนกูยศอะไรอะไรมองอะไรเด็กน้อยอ้าวมึงมองหน้ากูเหรอมึงมองหน้าเหรอ ฮะ มึงรู้ว่ากูเป็นใคร จิมมี่ฮอปกินนะเว้ย อ้าอ้าหนีหนีโถ กูจะปล่อยมึงให้มึงเป็นเด็ก
I wish Bull was at a field hockey team.
ดู ดูดู ไอ้พวกนี้ดูดูไอ้พวกเด็กเด็กเวร แม่งมาเดินจับไม้จับมือกันมึงดูดิจิมมี่มีแฟนนั่นเนี่ย จิมมี่อิจฉานะเว้ยกูรำคาญมึงรู้ไหม
So telling on
โอ้โห ดูดูดู สาวนักเรียนมันก็ไล่ตามกูจังมึงปัญญาอ่อนปะเนี่ย ฮะ กูแค่หมั่นไส้เด็กนี่มึงถึงก็ไล่จับ กูเลยเหรอเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ยไอ้นี่มึงก็มาแกล้งอะไรมึงก็ปล่อยให้เขาแกล้งจัง ฮะเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่ นี่ไม่ต้องมีไม่ต้องมีไว้ทำพัน มึงอะไรขวิดหน้าไม่โอ้โหล่วงเลยอะไรสาวนักเรียนมึงมีแรงแค่นี้เหรอมึงไล่ตามกูมาให้ทันเด็กเออ เอาละครับ ตอนนี้ผมอยู่ในห้องสมุดนะฮะ ห้องสมุด วันนี้ผมจะมา นี่ฮะ ขโมยของหลวงฮะ ขโมยของหลวง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมต้องการ อะไรที่มันใหญ่กว่านี้ เฮ้ย อันนี้เล็กไป เล็กไป เออ อย่างงี้เลย โอ้โห มันต้องใหญ่ๆอย่างงี้ นี่นี่ เฮ้ย อะไรเนี่ย ทำอะไรเนี่ย ดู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  กูแค่มาเอาของหลวงแค่นั้น เอาแล้วสารวัตรนักเรียนแม่งโผล่มาจากไหน เอ้ย มึงออกไปเลย อีเวนเอ้ย ว้าว เจออบรมเลย อีครูชั่ว
Idiot, you know that?
เอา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 มึงชนกู เฮ้ย อีครูนี่ไม่ก็ไล่ฆ่ากูจังเลย เอาแล้วมึง โอ้โห มึงก็รู้อยู่ว่ามันค่ำมึงยังพากูมาอบรมที่ห้องปกครองอีก อีเวนเฮ้ย ดูแม่งไล่ตามกู ไปเถอะ ไอ้พวกนี้มันต้องเจอจัดหนัก ไม่เจอของจริงไม่รู้หรอก
Run along now, child.
ไม่เจอของจริงมึงไม่รู้ ไม่เจอของจริงมึงไม่รู้หรอกเฮ้ย <laughs> อะไรเนี่ย มึงวิ่งอะไร โถวิ่งให้วิ่งไล่กูให้ทันก่อนเถอะ อ่ะอ่ะดูดูดู โอ้โห กระจอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พวกนี้แม่งไม่เจอของจริงแม่งไม่รู้ นี่นี่ <laughs> โอ้โห มึงเจอกระถางไปแค่ไปขนาดนี้มึงยังไม่น็อกอีกเหรอ นี่ฮะ พอเวลาเจอคดีอะไรเข้ามาหลบในหอพักชายนะ รอดอะรอดทุกวัน รอด รอดทุกรายอะ แดกน้ำก่อนเหนื่อย เอาละก็ อันนี้ก็เป็นกระถางต้นไม้เล็กๆ ผมจะเอายัดงามดากไอ้อ้วนนี้ หรือว่าจะเป็นซากหนูอะไม่เงี้ย โอ้โห เอายัดไข่อะ นี่อะไรเนี่ย ว้าว นี่มัน อ่า ลูกแก้ว ลูกกวาด <laughs> ลื่น ลื่นหัวแตก สโนว์โชเวล เฮ้ย พวก ตัก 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 ขุด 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 เฮ้ย มึงขุดอะไรออกมาวะเนี่ย ไอ้ขาวๆเนี่ย ฮะ มึงขุดอะไร มึงขุด <laughs> ดู ดูท่ามันขุดดิ นี่ นี่ ขุดทองไหม ขุดทองไหมเพื่อน ขุดทองไหมเพื่อน <laughs> ขุดทองไหม ไอ้นี่ ขุดทองไหมเพื่อน ขุดทองไหม ขุดทองป่ะ ขุดทองป่ะ อะไรเนี่ย ไอ้นี่ ขุดมึง อะไรวะมึงโกยมึง มึงโกยขาเพื่อนแล้วมึงได้ได้หิมะออกมาได้ไงวะเนี่ย โคตรเกรียนเลย เกมนี้แม่งอาหารนี้ก็คือป้ายคลิกมีฮะ เราจะมาเกรียนแปะ ที่หลังไอ้อีไอ้เนิร์ดเนี่ย แปะฮะ <laughs> แปะเรียบร้อยเดี๋ยวสักพักไอ้เตะโอ้โหสุดยอดอันนี้ก็จะหนีเข้าไปฮะเดี๋ยวดูว่าเวรกรรมตามทันฮะไปไล่เตะเพื่อนฮะ เวรกรรมตามทันแน่นอนฮะเดี๋ยวสักพักจะมีคนมาเตะมาฮะ มีใครปะไม่มี ไม่มีงั้นกูเตะเองเอาเอามึงหาย <laughs> เอา ดึกดึกดึกดื่นดื่นไม่หลับไม่นอนมึงนี่ฮะ ฮะ ฮะ ทีบทีบเด้อะไรอะไร ทวิชชินนี่นี่กระทืบไอ้แว่นมึงจะออกไปไหน แดกน้ำอ่ะกูไม่ให้แดกนี่แดกตีนหน่อยไหม ตีนอร่อยกว่า อะไรอะไร นี่นี่เข้าไปคุยกับขยะป่ะเออนั่นแหละสุดยอดเลยมึงมึงอยากคุยกับขยะด้วยป่ะมาป่ะป่ะเข้าไปเออกูจะดูทีวี กูจะดูทีวี เข้าใจไหมแล้วทีวีมึงไม่ติดตั้งเสาอากาศวะแล้ว กูจะดูอะไรโธ่ เฮียนี่ก็เข้ามาฉีดสเปรย์กูรำคาญนะเฟ้ยเอาแล้วสเปรย์แม่งจางไปโอ้โหเป็นสเปรย์หมึกซึม จางอัตโนมัติโอ้ เครียด เบื่อ ไปนอนดีกว่าเดี๋ยวตื่นมาเกียนใหม่ ไปละ ไอ้ห่าตื่นเช้ามาก็เจอคนต่อยกันเลยกูรำคาญชิบหายเลยโรงเรียนนี้แม่ง จะไม่มีการวิวาทกันสักวันไหมเนี่ยฮะ มึงสู้สู้กันดูเดี๋ยวดูทำไมมึงไม่คุยกันแบบลูกผู้ชายวะนี่คุยแบบนี่มันต้องคุยด้วยลูกปืนมึงด้วยมึงด้วย อะไรว่าโดนยิงนัดเดียวร่วงโหไม่สะใจเลยต้องแจกต้องแจกคนดูต้องแจกคนดูนี่นี่เด็กเล็กเด็กแดงเราก็แจกฮะ ไม่มีละเว้น อะไรโธ่ อะไรเฮ้ยสำหรับอยากได้ด้วยไหมเฮ้ย โอ้โหแม่งผมโอ้โหโอ้โหหลบไปดิจิทัลโอ้โหเดินวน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 เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโอ้โหโอ้โหหลบหลบหลบ โอ้โหสเต็ปสเต็ปสุดยอดสุดยอด โอ้โหสุดยอดสุดยอด มึงบ่นอะไร มึงบ่นอะไรของมึงโอ้สำหรับเรื่องเรียนตามมึงมาแล้ว อะไรวะมีเรียนอะไรวะเนี่ย ไบโอโลจีเหรอ กูไม่เรียน วิชากระจอก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นวัวคาโน่เอ้ยช่างมันเถอะเอาร่มดีกว่า <laughs> ร่มกางร่มฮะฝนตกกางร่มหน่อยไอ้อ้วนทำไมไม่กางร่มเดี๋ยวเป็นหวัดหรอกอีเวนเอ้ย ไม่กางร่มวะฮะเดี๋ยวเป็นหวัดหรอก กูเป็นห่วงมึงนะ โอ้ตีทีตูดสะบัดเลย <laughs> มึงมึงยังจะมาปั่นใจเย็นกันโดนเขาไล่ตี โถ่อ้วนเอ้ย ตีนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวตีเดี๋ยวตีตกไอ้ตีล่วงล่วงโถ โอ้ฝนตกงี้กลางร่มหน่อยฮะ เดี๋ยวเป็นหวัด โอ้โหแล้วมึงจับกูทำไมกูสะหวังดีเอาร่มมาให้มึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาร่มมาเอาร่มมา เออ ฮะกางร่มหน่อยเดี๋ยวเป็นหวัดเป็นห่วง ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย คุณผู้หญิงครับ จะไม่รังเกียจไหมถ้าผมขอยืมจักรยานของคุณนะฮะ Don't hurt me <laughs> ผมขอยืมจักรยานของคุณผู้หญิงฮะ เดี๋ยวจะขับไป ผมจะขับเล่น แบบ โอ้โหดูดูดูอุ้ยแม่งต่อยโอ้โหแม่งต่อยเด็ก ไม่ไม่ไม่ แม่งจับกูไอ้ไอ้เวรเอ้ยเฮ้ย ผมเชื่อว่าคนดูอยากจะให้ เอออยากจะเห็นว่า จิมมี่เขาสามารถบินได้นะเหมือนคนไทยบินได้เลยสามารถตอบสนอง ต่อสิ่งเร้า ต่อเสียงหรืออะไรได้หมดนะ จิมมี่เขามีพลังจิตหลายอย่าง เดี๋ยวดูฮะจิมมี่เขาสามารถ เขาสามารถสามารถสามารถเอาเอา <laughs> จิมมี่เขาสามารถบินได้โอ้โหสุดยอดเอาชนต้นไม้เวนเอ้ย เอาลงมาก่อนนะเออนั่น เอามาเอามาเมื่อกี้แป๊ก กระโดดฮะลอย ลอยนิดเดียวเองวู้ เอาไหม จิมมี่เอ้ยหมาไล่หมาไล่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะก่อนที่จะบินเล่นเราขอเล่นอะไรกับหมาก่อนเอาเอาหมามึงหยุดไล่แล้วเหรอ มาเห่าทำไม เดี๋ยวหมามันต้องแบบ หมามันต้องเออ นี่ฮะอุ้ยไม่นี่ตบตบ นี่ต้องเจอหมามวยหมามวยอู้อู้อู้ เจนเป็นไงหมามวยหมามวยโอ้โหเจอน้ำมันมวย น้ำมันมวยถูขาน้ำมันหมาถูอะไรฮะ <laughs> โอ้โหดูหมาแม่งวิ่งดิ สุดยอดอ่ะอ่ะอ่ะหมามีเหนื่อยหมามีเหนื่อยหมามีเหนื่อยเตะหมาต่อยเด็กเตะหมาท้าหญิงต่อย ไม่จิมมี่เขาถนัดหมดเรื่องมึงดูยศกูมึงดูยศกู มึงดูยศกูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนังหนังกระติกหนังกระติกไม่ ไม่นี่เก่งกับหมากับคนนี่หนีหมดไอ้นี่ แน่จริงมากันหลายหลายตัวดิ เดี๋ยวเจอบอลยางเจอบอลยางบอลยาง โอ้โหสุดยอด เป็นบอลที่เด้งได้สุดยอดจริงๆเอาละครับโอ้โหนี่กูกูทำร้ายหมานี่กูโดนตำรวจจับโอ้โหเมืองนี้แม่งอยู่ยากขึ้นทุกวี่ทุกวันแล้วโอ้ เอาละครับก็มาอีกทีนึงนะก็ เมื่อกี้แม่งหลุดนะฮะ สุดยอดมาก ขอบคุณมึงมากฮะ เล่นแล้วหลุดเลย อันนี้ก็อาจจะเป็นผลข้างเคียงของ mod นะฮะ mod ที่ผมลงไว้ก็มันก็อาจจะมีปัญหาอยู่นิดหน่อยก็คือแบบ เออแบบ ยังไงอะโหลด save แล้วเกมหลุด หรือว่า เออไปเล่น quest ทำ quest ทำภารกิจแล้วเกมหลุด ก็ผมขอแนะนำว่าก็ให้โหลด โหลด mod นี้ไว้ตอนตอนที่ save เออไม่ใช่ตอนที่เล่นเคลียร์เคลียร์เกมแล้วไม่มีภารกิจอะไรค้างคาอย่างเงี้ย ก็เล่นได้ฮะใช้ mod นี้เอาไว้เกรียน อะไรได้ สารพัดนานาชนิดหลังจบเกมอะถ้าไปเล่นตอนพวกกลางเกมพวกเริ่มเริ่มต้นเกมอย่างเงี้ยมัน เอ๊ะเป็นยังไงอะ ก็คือแบบ นะเกมก็อาจจะหลุดอาจจะมีปัญหามั่งก็ อันนี้ก็ไม่รู้อะผมก็สอนลงไปแล้วก็ตอนนั้นนะ ใช่ไหม อะไรเนี่ยที่กูโทร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฉีดที่กู โอ้ที่นี้กูฉีด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่นี่
I'm good.
We coming for you you dog crumb crumb ใช่ไหม มันอ่านว่าอะไรมันแปลว่าอะไรมึงมาอ่านให้กูดูหน่อยดิ เฮ้ยอะไรเนี่ย มึงโกงเหรอมึงเล่นอาวุธเหรอมึงโกงกูก่อนนะมึงมึงด้วยมึงเป็นพวกมันใช่ไหมมึงไปสายมันใช่ไหมสารวัตรเรียนมึงก็ ส่องหาอะไรอยู่กูเห็นในเรดาร์มึงเป็นแสงสีเหลืองอยู่นั่นน่ะ เออกูรำคาญมึงทุกทีแล้ว ขอบอกบอกตรงแล้วมีมีเรียนอะไรกันวะกู มึงมัน นั่งมายืนหอบอะไรตรงนี้ไม่ดัก ไม่ดากเหรอไม่ดาก มึงเจ็บดากนะเหรอ อ๋อโอ้โหด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ โหเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวอ่านั่นเราไม่ผิดเฮ้ย อะไรวะเนี่ยมึงจับเด็กมึงผิดนะเนี่ยเอาเอานี่ bug bug ก่อนนะ bug ฮะ bug bug เตะหมอเตะหมอเฮ้ย จะ
You in one of my class?
โดนจับรอบสอง มีงี้ด้วยสุดยอด โอ้โห สุดสุดยอดอ้าว ดูดูดู
Your attention, please. You are reminded that if you get beat up or harassed, it's probably your own fault.
เออกูก็สงสัยมึงเหมือนกัน ดูสิ บนโต๊ะประชาสัมพันธ์มึงมีไมค์อะไรปะเนี่ยแล้วมึงประกาศตรงไหนกูก็เห็นมึงยืนอยู่ตรงเนี้ย
Where's your uniform, young Hopkins?
อัน มึงมาหาว่ากูใส่ชุดผิดระเบียบอ่ะดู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 ขามันดูขามัน มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย ฮะมึงบ้าปะ ฮะ นี่นี่ตบเกรียนแตก อะไรมึงมองหน้ากูเหรอฮะอ่ะอ่ะหลบหลบอ่ะหลบ หลบโอ้โหไม่มีใครเคยหลบฝ่ามือเพชฌฆาตกูได้ไอ้นี่ตบเกรียนแตก อะไรอะไรอะไร นั่นนั่นนั่น มึงหลบได้ไงโธ่ นี่นี่โอ้โหมึงอะไรวะกู แทงไปกลางเป้ามึง โอ้โหมึงเจ็บขนาดนั้นเลยมึงนี่มึงหญิงแท้ปะเนี่ยฮะ นี่นี่ตบตบเกรียนแตกตบเกรียน ตบเกรียนแตกอะไรอะไรอะไรมึง อะไรฮึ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 มีปัญหาเหรอโอ้มีมีเรียนแล้วโถนี่เสียงเสียงระฆังช่วยมึงไว้นะ
Why, who did that?
ถุยไม่ใช่แล้ว อะไรเนี่ยโถตบเกรียนแตก
I'm gonna tell someone right now!
ฮะ ฮะฮะฮะ อะไร gonna tell someone มึงจะไปบอกใคร
You should be able to deal with this.
ไอเด็กเวร
I'll make sure he is punished severely.
เดี๋ยวเดี๋ยว ตบเกรียนแตกไอเวรอะไรอะไรกรีดกรีดกรีด หืมหืม เดี๋ยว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 โทโท มึงอะไรเนี่ยอีนี่เป็นอะไรของมึงเนี่ยฮะอุ้ยแล้วมึงจิกกูทำไมเนี่ยฮะ มึงบ้าปะเอาเอากูตบผิด
Hey, idiot! What's your beef?
ดูแม่งเดี๋ยว โอ้ มึงหาเรื่องตบกูตลอดไอ้นี่นี่เด็กเวน เฮียนี่ก็ ฉีดกำแพงอยู่นั่นน่ะ ตบเกรียนแตกโถมอะไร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 มึงทำร้ายผู้หญิงกล้าทำร้ายผู้หญิงฮะฮะ วอตอะไรวอต มึงวอตเหรออะไรมึงกล้าหลบเหรอ มึงกล้าหลบเหรอ ฮึฮึตบเกรียนแตกนี่นี่นี่ เลียวลี่เลียวลี่อะไรโอ้โหซิมไม่รูดมึงทำอย่างงี้มึงทำจันไรต่อหน้าผู้หญิงนี่นี่นี่ นี่ ทำอะไรจันไรนะฮะฮะ โถโถเดี๋ยวทีบเดี๋ยวทีบ อะไรไม่เจอหมัดมวยกูเปล่า ถุย ถุยน้ำลายใส่หน้าเป็นไงเฮ้ยนี่เขาวิ่งอะไรของมึงโอ้โหดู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  อี อี ไม่สนละ
Help your fellow Bullworth.
อะไร อะไรไอเด็กเกรียนเดี๋ยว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 มึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ ฮึฮึมีปัญหา โธ่หรือจะเอา กูเนี่ยรถถังฝั่งทน อะไร มึงสารวัตรเอาเอาเจอโดนเด็กมึงมึงไม่นี่มึงทำให้โดนเด็ก
So telling on you.
โซอะไรโซอะไรเอามึงหลบเหรอหลบเหรอ หลบเหรอนี่นี่เจอเข่าพิฆาตมึงด้วยมึงด้วยมึงทำอะไรมึงเป็นนักเรียนมึงรังแกนักเรียนเหรอ คิด นี่นี่นี่
I can help you out with
นี่นี่นี่ นี่เจอเตะซ้ำเตะซ้ำโอ้โหศูนย์พันเลยมึงนี่มึงด้วยอีเวนเด็กเวน อะไรโอ้โหดูเสียงร้องแม่งอ้าอ้าออกเสียงแม่งอย่างกับไก่ ไก่ไก่โอ้โอ้โอ้มีหลบมีมีป้องกันอะไรกูแทงหน้ามึงเจ็บหลังมึงบ้าแล้ว มึงบ่นเหี้ยอะไรมึงแพ้ผู้หญิงอู้กาก โอ้เล่นกับพวกนี้ แม่ง ไอพวกนี้แม่งกากว่ะอ่ะอ่ะต่อยเด็ก ต่อยเด็กมึงทำร้ายเด็กเหรอมึงทำร้ายเด็กเหรอ ฮะมึงมึง มึงทำร้ายเด็กเหรอมึงทำร้ายเด็กเหรอไอเด็กเวร มึงมึง มึงทำร้ายเด็กเหรอฮะ
How about
ไอ้นี่มึง มึงมึงด้วยมึงด้วย อีนี่ก็อะไรของแม่งก็ไม่รู้ ตบตบตบอ่าโอ้โหแม่งอีกแล้ว เป็นงี้ตลอดเลย ปล่อยมึงบ้าไปคนเดียวปะ ไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวดูฮะ ถ้าคดีเต็มอย่างงี้พอผมเปลี่ยนตัวเป็นจิมมี่ปุ๊บแม่งวิ่งไล่กูเลยฮะ ก็ผม เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย กูทำอะไรมึง ฮะกูทำอะไรให้มึงเนี่ย ดูดูดู โอ้โหเดี๋ยวดู คาถาดิ้นหลุดได้คาถาดิ้นหลุด จากอาจารย์นารูโตะโอ้โหดูดูดูวิ่งวนฮะวิ่งวนหลบไปดิจิตอลหลบไปดิจิตอลอะไรมึงจับกูไม่ได้หรอก จับกูไม่ได้หรอกวิ่งหลบไปดิจิตอล ดูดูดู วิ่งหลบไปดิจิตอล ฮะ อะไรอะไรมึงจับมึงจับกูหลุดได้กูหลุดได้น่าหลบดิจิตอลหลบดิจิตอลอะไรเนี่ยมึงเดินชนอะไรกูเนี่ย หลบดิจิตอลโอ้โหจับกูไม่ได้โอ้โหมึนหัวสิมึนหัวสิโอ้โหเจอวิชา อะอะไรอะไร มึงเจอเดี๋ยวมึงเจอโอ้โหอันนี้เป็นคาถาที่สุดยอดมากฮะ คาถาป้องกันตัวคาถาเล็ดลอด อะไรอะอะไรอะ อะไรอะ เดี๋ยวดูฮะเดี๋ยวดูฮะพอโดนจับใช่ไหม นี่ฮะโอ้โหก็สามารถดิ้นหลุดได้ไม่ว่าคุณจะโดนจับข้อหาอะไรฮะเป็นคาถาเนื้อ โอ้ไก่แค่แค่ท่าจับกด ใครก็ดิ้นหลุดได้วะ อะไรเนี่ยอะไร น่ากลัวตรงไหนวะ มึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ เออเฉยเฉยเฉยอย่าหลุดกล้องอย่าหลุดกล้องอย่าหลุดกล้องออกกล้องหน่อยออกกล้องหน่อย โอ้โอ้โอ้ไอ้ยิงไอ้ยิงไอ้ยิงหนึ่งยิงสองเอาโอ้โหโดนจับอีกแล้วโดนจับอีกก็ ยิงอีกยิงอีกกูไม่สน นี่ยิงยิงหลังยิงหลังยิงหลังยิงหน้ายิงหลังยิงหลังโอ้โหสุดยอดสุดยอด พอแล้วกูยอมโดนจับด้วย <laughs> เสียเวลาชิบหาย ลืมเอาไมค์ลง <laughs> ก็ก่อนจากอยากจะบอกสักนิดว่าเออ ดื่มนมเป็นประจำทำให้สุขภาพฟันแข็งแรงและอย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนด้วยฮะก็ถุย <laughs> ก็ก่อนจะจากผมก็จะเล่นอะไรที่มันแปลกๆแผลงๆหน่อย โดยการ อยู่ที่จุดสูงๆเข้าไว้ และผมจะลอง ไปเกรียนคนดูเอ้ยแล้วบนอากาศมีหญ้าด้วย ผมจะลองไปเกรียนคนโดยการแบบ แบบ เนี่ยอย่างเงี้ยดูดิมันจะจับกูได้ปะโฉอะโฉ มามามา โฉยิงยิงยิงตำรวจตำรวจ เดี๋ยว เดี๋ยวดูฮะตำรวจนั่นมึงจับกูได้ปะมึงจับตำรวจว่ายน้ำโอ้โหตำรวจว่ายน้ำจับใหญ่ฮะตำรวจว่ายน้ำไม่ไม่ยิงยิงยิงโอ้โหว่ายน้ำจับใหญ่ ดูฮะ ถ้าพวกนี้มัน ถ้าพวกนี้มันไม่มีแรงโน้มถ่วงจะเป็นไงวะ ไม่ยิงฮะยิงยิงล่อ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  ยิงล่อ ไม่สนใจยิงยิงฮะยิง ให้มันตายคาน้ำไม่เคยเห็นมันตายคาน้ำ โอ้โหยิงฮะสุดยอดฮะสุดยอด ยิงหน้ายิงหน้าตำรวจตำรวจ แน่จริงตำรวจมึงวิ่งไล่กูดิ เจ็ดเก้ตำรวจวิ่งบนน้ำโอ้โหสุดยอดมาก สุดยอดมากจอร์จ เอาเป็นว่าพอแค่นี้ก่อนเลยแล้วกัน ก็คลิปนี้ก็อาจจะสั้นไปหน่อยนึงฮะ ก็ ก็นี่มันดึกแล้วอะอยากนอนอะขอตัว ขอตัวไปนอนก่อนแล้วดู ดูตำรวจแม่งวิ่ง <laughs> ตำรวจแม่งวิ่งอะไรของแม่งวะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ นะ จาก จากกันไปก่อนนะ อย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนด้วยนะจ๊ะ สวัสดีครับ ไปละ